สวัสดีครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ ผมเป็นคนชอบปากกาที่มีระบบเติมหมึกแบบ Piston Filler มากๆครับ ปากกาของผมทั้งหมดเกิน 25% จะเป็นระบบเติมหมึกแบบนี้นะครับ แบบ Piston Filler ครับ จุดเด่นของระบบเติมหมึกแบบ Piston Filler นะครับ คือเวลาเราจะเติมหมึกเนี่ย เราไม่ต้องเปิดด้ามปากกาอะไรออกมาให้เสียเวลานะครับ เวลาเราจะเติมหมึกจริงๆเนี่ย เราก็เปิดแค่ปอกปากกาครับ เสร็จแล้วก็หมุนที่สูบหมึก เท่านี้ก็สูบหมึกได้เรียบร้อยแล้วครับ และตัวปากกานะครับจะจุหมึกภายในด้ามปากกาครับทำให้ปากกาเนี่ยจุหมึกได้เยอะมากๆครับ ยิ่งถ้าอย่างปากกาด้านใหญ่ๆ เช่น Twist B Eco นะครับ ก็จะยิ่งจุหมึกได้เยอะขึ้นไปอีกครับ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของระบบเติมหมึกแบบ Piston Filler นะครับ คือเวลาถ้าเราจะดูว่าน้ำหมึกหมดหรือยัง เนี่ยครับ ถ้าอย่างเป็นด้ามใสๆนะครับ อันนี้ก็เห็นได้ง่ายๆเลยครับ ก็ มองก็เห็นเลยครับว่าหมึกหมดหรือยัง แต่ถ้าเกิดเป็นด้ามสีทึบๆล่ะ อย่างด้ามนี้ครับ เราจะรู้ได้ไงว่าหมึกมันหมดหรือยัง นี่ครับ ปากกาเขาจะมีช่องมองน้ำหมึกมาให้ครับ อย่างของเพลิแกนเนี่ยครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ช่องมองน้ำหมึก เดี๋ยวผมดูก่อนว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ อ๋อ ด้ามนี้หมึกยังเต็มอยู่ครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกด้ามหนึ่งเลยดีกว่า ด้ามอีกด้ามหนึ่งที่ผมเอามาให้ดูก็คือเอโรนะครับ โอ้ อันนี้เห็นชัดเลยครับ นี่ครับช่องมองน้ำหมึกของเอโรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือน้ำหมึก อันนี้ผมใช้ไปแล้วนะครับ ก็เลยมองเห็นได้ว่ามันหมดไปเท่าไหร่ อย่างนี้ผมก็กะได้ว่าน้ำหมึกเนี่ยครับ เหลืออยู่สัก ประมาณนี้นะครับ ซึ่งยังใช้ได้อีกนานเลยครับ ปากกาที่ผมนำมาสาธิตให้ดูวันนี้นะครับ ก็คือ Twist B Eco ครับ เพราะว่าตัวปากกาเนี่ยมีขนาดใหญ่ ทำให้สามารถจุน้ำหมึกได้เยอะนะครับ แล้วก็ด้ามปากกาเนี่ยเป็นสีใส ทำให้สามารถเห็นการทำงานของระบบเติมหมึกได้ชัดเจนดีครับ และหมึกขวดที่ผมนำมาใช้วันนี้นะครับ ก็คือ Diamine Shimmering สี Blue Lightning ครับ หมึกแบบ Shimmering จะมีผงสีเงินสีทองเป็นประกายครับ พอเวลาเขียนนั้นเนี่ย พวกผงสีเงินสีทองเนี่ยครับ จะเป็นระยิบระยับดูสวยมากๆครับ พวกผงสีเงินสีทองครับ จะกองอยู่ที่ก้นขวดอย่างนี้ครับ ก็ก่อนใช้เราต้องเขย่าก่อนนะครับ เขย่า โอเคเข้ากันดีแล้วครับ ถ้าเป็นหมึกแบบทั่วไปก็ไม่ต้องเขย่านะครับ เติมได้เลย ต้องเขย่าแรงหน่อยนะครับ โอเค ตอนนี้ ผงสีเงินสีทองไม่นอนอยู่ก้นขวดแล้วนะครับ ตอนนี้กระจายอยู่ทั่วขวดแล้วครับ วิธีการเติมหมึกก็ง่ายๆครับ หมุนก้านที่สูบหมึกลงจนสุด เอาหัวปากกาจุ่มลงในน้ำหมึกครับ หมุนก้านที่สูบหมึกขึ้น เท่านี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ หากใช้หมึกหมดไปบางส่วนแล้วนะครับ เราต้องการจะสูบหมึกเพิ่ม วิธีทำก็ง่ายๆครับ ให้ถ่ายหมึกออกจนหมดครับ แล้วก็สูบหมึกเพิ่ม เท่านี้ปากกาก็พร้อมใช้งานอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ เติมหมึกเสร็จแล้วครับ มาลองเขียนกัน หมึกแบบนี้นะครับ ก่อนเขียนต้องเขย่าก่อนครับ เพื่อให้ผงสีเงินเนี่ยมันกระจายทั่วปากกาครับ เวลาเขียนจะได้มีแบบผงสีเงินระยิบระยับสวยงามครับ โอเค เขียนกันเลย โอ้ มีสีเงินระยิบระยับสวยมากครับ แต่ในกล้องอาจมองไม่เห็นนะครับ ปากกาที่ใส่หมึกแบบนี้นะครับ และเอาไปเขียนจ่าหน้าซองต่างๆ เนี่ย ผู้ได้รับต้องประทับใจแน่นอนครับ ที่สูบหมึกแบบ piston filler มักใช้ในปากการาคาแพงๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะราคา 3,000 กว่าบาทถึง 4,000 กว่าบาทขึ้นไป แต่ก็ยังดีครับที่ปัจจุบันนี้มีปากกาบางยี่ห้อที่ให้ที่สูบหมึกแบบ piston filler ในราคายังไม่แพงนะครับ เช่น Twist B ครับ ถ้าใครสนใจปากกา Twist B ก็ลองไปดูได้ที่ Facebook ของร้าน The Peep Cafe นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเขียนและกับฝันนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย